สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ก็อยู่กับผมมิสเตอร์ RapBiT นะครับรับก่อนอื่นก็ต้องสวัสดีปีใหม่เพื่อนๆพี่ๆทุกคนนะครับก็ยังไงก็อย่าลืมระวังรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับเพราะว่าช่วงนี้โควิดเริ่มกลับมาระบาดอีกรอบแล้วก็ยังไงออกไปไหนมาไหนก็ระวังตัวด้วยนะครับระมัดระวังป้องกันกันให้ดีๆนะครับเพื่อที่จะได้อยู่ฟังกันไปอีกนานๆเลยนะครับครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราก็มาเริ่มคลิปกันเลยนะครับสุดยอดยีนตอนที่ 2449 พิกัดบอกไอเดียของเจ้ามาฮันเซนพูดกับฟางชิงวี่เขาเริ่มที่จะคิดว่าชายคนนี้เป็นคนที่น่าสนใจอย่างมากเส้นทางที่พี่หานเลือกนั้นไม่เลวพี่หานเลือกเส้นทางที่ไม่ได้อยู่ในการควบคุมของ Extreme King แถมพี่หานยังมียานรบที่มหัศจรรย์อยู่มันเป็นเรื่องยากที่ทาง Extreme King จะไล่ตามพี่หานได้ทันในเวลาอันสั้นนี้แต่เส้นทางที่พี่หานเลือกก็เป็นอันตรายมากๆเช่นเดียวกันถึงแม้ทาง Extreme King จะไล่ตามพี่หานไม่ทันแต่เส้นทางของพี่หานก็ยังเต็มไปด้วยอันตรายอยู่ดีทั้งระบบเทียนเซียนและระบบจักรวาลเคออสต่างก็มีอันตรายนับไม่ถ้วนซึ่งบางอย่างเป็นอะไรที่คาดเดาไม่ได้แถม Extreme King นั้นก็ยังมีทีมอัศวินถึง3ทีมอยู่ในระบบจักรวาลเคออสพวกเขาคงจะเป็นปัญหาใหญ่ที่สุดของพี่หานแต่ถ้าข้าส่งวิดีโอของพี่หานไปให้กับพวกเขาในเวลาที่เหมาะสมพวกเราก็อาจจะใช้ประโยชน์จากพวกเขาได้ฟางชิงวี่พูดอย่างตื่นเต้นด้วงสีดำขนาดใหญ่ยักษ์ตัวหนึ่งกำลังโบยบินผ่านหมู่เมฆบนหลังของด้วงสีดำนั้นมีปราสาทหินตั้งอยู่ Extreme King หลายคนก็เดินไปมาอยู่ในปราสาทนั้นท่านเป่าฉินท่านเป่าฉินสมาชิกของ Extreme King คนหนึ่งวิ่งเข้ามาในสวนของปราสาทที่เป่าฉินกำลังนั่งดื่มชาอยู่มีเรื่องอะไรเป่าฉินถามบัตเลอร์แก่กำลังยกชาขึ้นมาจิบบัตเลอร์แก่ดูตื่นเต้นเป็นอย่างมากเขารีบก้าวเข้ามาใกล้โต๊ะของเป่าฉินและพูดพวกเราพบเขาแล้วพวกเราพบตำแหน่งของหานเซินแล้วโอ้แล้วเขาอยู่ที่ไหนกันเป่าฉินดูประหลาดใจการสืบสวนของพวกเขาไม่ได้ข่าวคราวอะไรของหานเซินเลยดังนั้นเขาไม่แน่ใจว่าบัตเลอร์แก่นั้นได้รับข่าวมาจากไหนท่านเป่าฉินดูนี่ก่อนบัตเลอร์นำรูบิกกวานเจียออกมาวางตรงหน้าของเป่าฉินและกดหนึ่งในสี่เหลี่ยมเพื่อแสดงรูปภาพของวิดีโอวิดีโอนั้นแสดงภาพของเรือลำหนึ่งที่กำลังเดินทางผ่านทะเลเมฆสีฟ้าชายคนหนึ่งนั่งอยู่เรือเล็กด้วยท่าทางที่ผ่อนคลายขณะที่พลิกหน้าหนังสือเล่มหนึ่งด้านหน้าของเรือมีสิ่งมีชีวิตเรียงแถวกันและช่วยกันดึงใบเรือไปข้างหน้าสิ่งมีชีวิตที่ดึงเรืออยู่นั้นประกอบไปด้วยเผ่าพันธุ์หลากหลายแม้แต่เผ่าเดมอนก็เป็นหนึ่งในนั้นพวกเขาดูเหมือนกับฮัสกี้ที่พยายามจะลากล้อเลื่อนไปข้างหน้าอย่างยากลำบากถ้าหนึ่งในพวกเขาชักช้าแม้แต่เพียงนิดเดียวชายบนเรือก็จะใช้แส้ฟาดใส่พวกเขาการฟาดนั้นทลายชุดเกราะเบื้องหน้าของพวกเขาทำให้พวกเขากรีดร้องด้วยความเจ็บปวดในขณะเดียวกันชายคนนั้นก็ไม่ได้ละสายตาไปจากหนังสือของเขาชายเผ่าเฟเธอร์คนหนึ่งกำลังลากเรืออยู่นั้นร่างกายเต็มไปด้วยบาดแผล มันดูเหมือนกับว่าเขาถูกแส้ฟาดใส่นับครั้งไม่ถ้วน เขาก้มหัวต่ำขณะที่เขาแอบเปิดใช้งานรูบิกหวานเจียอย่างลับๆ เขาดูโกรธแค้นเป็นอย่างมาก ช่วยข้าด้วย ถ้าใครช่วยข้าออกไปจากที่นี่ได้ ข้าจะมอบสมบัติที่มีทั้งหมดในสหพันธ์สมบัติ ไม่สิ ข้าจะมอบ 70% ของชายเฟเธอร์คนนั้นพูด นี่มัน เป่าฉินมองไปที่ชายที่นั่งอยู่บนเรือ และรู้สึกตัวว่าคนคนนั้นคือชายคนเดียวกับที่พวกเขากำลังตามล่าอยู่ ฮันเซนบัตเลอร์แก่พูดด้วยความตื่นเต้น ชายเผ่าเฟเธอร์ที่ลากเรืออยู่คนนั้นก็คือฟางชิงวี่ เขาเป็นสมาชิกในหนึ่งของพันสมบัติ เขาได้จ้างกลุ่มคนเพื่อสำรวจระบบเทียนเทียน แต่ขณะที่กลุ่มของพวกเขาไปพบกับฮันเซน ฮันเซนก็จับตัวพวกเขาและบังคับให้พวกเขาทุกคนลากเรือให้ตัวเอง ดูเหมือนว่าฮันเซนกำลังพยายามหนีออกจากระบบเทียนเซียน ฟางชิงวี่เป็นเผ่าเฟเธอร์คนหนึ่ง แต่ฮันเซนไม่รู้ว่าเขาเป็นสมาชิกของสหพันธ์สมบัติ ฟางชิงวี่ใช้รูบิกหวานเจียเพื่อขอความช่วยเหลือ โดยหวังว่าใครสักคนจะมาช่วยชีวิตเขา บัตเลอร์แก่ดูตื่นเต้น ตอนนี้เมื่อฟางชิงวี่ส่งข้อความผ่านรูบิกหวานเจียมา พวกเราก็ได้รู้ถึงตำแหน่งของฮันเซน พวกเขาควรจะรีบไล่ตามมาโดยเร็ว ฟางชิงวี่คนนี้เป็นใครกัน เป่าชินถามบัตเลอร์แก่ แทนที่พวกเขาจะดีใจ เขากลับขมวดคิ้วแทน บัตเลอร์แก่รีบพูด ข้าได้ตรวจเช็คดูแล้ว ถึงฟางชิงวี่จะเป็นเผ่าเฟเธอร์ แต่เขาเป็นเด็กกำพร้า เขาถูกรับไปเลี้ยงโดยอาวุโสคนหนึ่งของสหพันธ์สมบัติ เขาไม่ได้มีความสัมพันธ์อะไรกับเผ่าเฟเธอร์ และเขาก็ไม่ได้มีสัมพันธ์อะไรกับฮันเซน ผู้อาวุโสของสหพันธ์สมบัติคนนั้นก็ได้ส่งคนไปที่ระบบเทียนเซียนเพื่อช่วยชีวิตของเขาแล้ว ดี เป่าฉินพยักหน้า เขามองดูวิดีโอบนรูบิกหวานเจียและพูด เจ้าบอกข้าได้ไหมว่า ในตอนนี้พวกเขาอยู่ในส่วนไหนของระบบเทียนเซียน บัตเลอร์แก่หัวเราะ ก้อนเมฆในวิดีโอนั้นเป็นสีฟ้า ถึงแม้มันจะมีก้อนเมฆสีฟ้ากระจัดกระจายอยู่ทั่วระบบเทียนเซียน แต่ก้อนเมฆฟ้าในแต่ละจุดก็มีลักษณะที่แตกต่างกัน เมื่อตัดสินจากข้อมูลที่พวกเขารวบรวมมา พวกเราสันนิษฐานได้ว่าพวกเขาจะอยู่ในทะเลเมฆสีฟ้าหมายเลข 75 ตอนนี้พวกเราอยู่ในทะเลม่วงหมายเลข 68 มันไม่ได้ไกลไปจากตำแหน่งที่ของฮันเซนมากมายนัก จับตาดูพวกเขาเอาไว้ และหันหัวเรือไปประจบกับพวกเขา เป่าฉินพูด รับทราบแล้วฮันเซนไม่มีทางหนีรอดจากพวกเราไปได้ ไม่ว่ายังไงก็ตาม บัตเลอร์แก่พูด หลังจากนั้นเขาก็ออกคำสั่งให้ด้วงมุ่งหน้าไปยังทิศทางของฮันเซนขณะที่พวกเขาเดินทางผ่านก้อนเมฆในจุดที่ฮันเซนไปเรียบร้อยแล้ว บัตเลอร์แก่ก็ขมวดคิ้ว แปลกจริง ในตอนที่พวกเขาผ่านมาที่นี่ พวกเขาก็ควรจะทิ้งร่องรอยอะไรเอาไว้บ้าง แต่ทำไมข้าถึงสัมผัสอะไรไม่ได้เลย นี่พวกเรามาผิดทางอย่างนั้นหรือ เป่าฉินยิ้มและพูด ถ้าพวกเราพบหลักฐานที่บ่งบอกถึงเส้นทางของพวกเขา แบบนั้นพวกเราก็จะรู้ว่าพวกเรามาผิดทาง เขาเก่งกาจเกินกว่าที่จะทิ้งร่องรอยเอาไว้ รีบมุ่งหน้าต่อไป พวกเรามาถูกทางแล้ว รับทราบ บัตเลอร์แก่เร่งตอบ และเร่งความเร็วด้วงสีดำขึ้นอีก พวกเขาไม่ได้พบร่องรอยของหานเซินแต่จากภาพวิดีโอของรูบิก พวกเขารู้ตัวว่าตัวเองมาถูกทางแล้ว เรือน้อยๆของหานเซินเคลื่อนไหวได้ไม่เร็วเหมือนอย่างด้วงของพวกเขา จากการคาดเดาของบัตเลอร์แก่ พวกเขาน่าจะไล่ติดตามได้ทัน ภายในอีก 18 ชั่วโมง ในจังหวะนั้นพวกเขาก็มองดูภาพวิดีโอบนรูบิกหวานเจีย และเห็นว่าเรือของหานเซินถูกหยุดมีกลุ่มอสูรเมคาที่ดุร้ายปรากฏขึ้นตรงหน้า และจู่โจมพวกเขาฟางชิงวี่พยายามจะต่อสู้กับซีโนเจเนอิกทำให้เขาไม่สามารถใช้รูบิกหวานเจียได้อีก ดังนั้นภาพวิดีโอจึงถูกตัดหายไป โอ้ ไม่นะ ในหมู่ฝูงอสูรเมคานั่น มีวานรเมคาระดับราชันอยู่หลายตัว ฟางชิงวี่จะถูกฆ่าตายขึ้นมา พวกเราก็จะสูญเสียข้อมูลที่อยู่ของหานเซินไป บัตเลอร์แก่พูด เขาเร่งความเร็วเต็มกำลัง เพื่อที่จะตามให้ทันก่อนที่การต่อสู้จะจบ ครับสำหรับตอนนี้ก็จบไปแล้วนะครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดติดตามด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกริ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปวิดีโอใหม่ๆด้วยสำหรับคลิปนี้ก็ต้องลาไปเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ